สามความเชื่อผิดๆในการสร้างธุรกิจออนไลน์ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนครูนอร่ามาแล้วจ้า สวัสดีค่ะอ่ะ <laughs> ในใครเข้ามาแล้วทักทายครูนอร่านิดนึงนะคะสามทุ่มครึ่งวันนี้นะวันนี้ครูนอร่าก็จะมาสอนนะคะเกี่ยวกับการทำออนไลน์นั่นเองนะคะมา ระหว่างนี้นะคะครูนอร่าก็ขอแชร์ก่อนนะคะ ในใครเข้ามาแล้วก็เช็คภาพเช็คเสียงนะคะเช็คเสียงค่ะเช็คภาพเช็คเสียงให้ครูนอร่าด้วยนะจ๊ะอ่ะ <laughs> มาไหนดูซิ เช็คเองเลยค่ะ <laughs> ครูนอร่าเช็คเองเลยค่ะแค่เช็คภาพเองเลยค่ะเช็คเสียงเองเลยค่ะ <laughs> ไหนดูซิโอเคเดี๋ยวฟังเสียงซิ ฮึ เช็คภาพเองเลยค่ะเช็คเสียงเองเลยค่ะ <laughs> อ่าโอเคเสียงดังฟังชัดนะคะ <laughs> ครูแชร์ก่อนนะคะนิดนึง เดี๋ยวจะไม่เห็นกัน <laughs> วันนี้แบบว่า อ่าใช้ Facebook Live แบบไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะคะอ่ะ <laughs> วันนี้แบบไม่มีฟิลเตอร์นะคะลองดูแบบภาพปกติบ้างนะคะจะได้แบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศสายตานะคะ <laughs> อ่าคือนะแชร์ก่อนนะจ๊ะ แชร์จ้ะ ขออีกหนึ่งกลุ่มนะคะ ขออีกหนึ่งกลุ่มอีกหนึ่งกลุ่ม อ่ะโอเค โอเค <laughs> เดี๋ยวครูนอร่าจะเริ่มสอนแล้วนะ ตอนนี้เนาะใครๆก็รู้ว่าต้องทำออนไลน์ใช่ไหมอืมแล้วทีนี้มันก็จะมีความเชื่อ ที่มันฝังหัวเราอยู่อะ ความเชื่อต่างๆที่มันฝังหัวเราอยู่มันเลยทำให้เราไม่สามารถเริ่มทำออนไลน์ได้สักทีนะวันนี้ครูนอร่าจะมาบอกนะสามความเชื่อนี่แหละที่มันกำลังฉุดรั้งนะคะไม่ให้เรานะคะเติบโตในโลกออนไลน์นั่นเองนะคะอ่ะครูนอร่าจะมาบอกนะคะและบอกวิธีการแก้ไขให้ด้วยนะคะอ่ะ ครูนอร่าจะสอนแล้วนะคะปิดเพลงค่ะปิดเพลง โอเคมา เริ่มสอนแล้วนะคะ <laughs> ใครเข้ามาแล้วทักทายครูนอร่านิดนึงนะเอ่ออยากรู้ว่าใครมาแล้วนะคะอ่ะ มาเลยมาเลยมาเลยนะคะเริ่มกันที่ข้อแรกค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยนะจ๊ะคือ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะคือความเชื่อนี้เลยนะคะที่ทำให้ส่วนใหญ่นะคะยังไม่ได้สร้างธุรกิจออนไลน์กันเลยนะคะเพราะว่าสิ่งนี้เลยค่ะนั่นก็คือข้อแรกที่ว่า จะต้องเก่งก่อน นะคะต้องเก่งก่อน ยังไม่เก่งนะถ้าฉันยังไม่เก่งฉันยังไม่สามารถทำธุรกิจออนไลน์ได้เลยนะครูนอร่าจะบอกเลยว่าการทำธุรกิจออนไลน์นี้นะคะ ครูนอร่าเองนะคะ ก็ไม่ได้เก่งไปมากกว่าเพื่อนๆเลย ครูนอร่าเนี่ย อาจจะเก่งเท่ากันหรืออาจจะเก่งน้อยกว่าเพื่อนๆอีกหลายคนก็ได้ เข้าใจไหมคะ คือ เราไม่ต้องรอว่าเราจะต้องคือไม่ต้องแบบว่า รู้สึกว่าฉันจะต้องเก่งก่อนถึงจะเริ่มทำธุรกิจออนไลน์ถึงจะเริ่มทำออนไลน์นะคะ การทำออนไลน์เนี่ย กันนั่นก็คือการสอนใช่ไหมการออกมาหน้ากล้องมาสอนมาให้ความรู้นี่คือการสร้างธุรกิจออนไลน์แบบยั่งยืนมันคือการเป็นทำเป็นแบบ personal branding ของเรานะคะทำให้พวกคนผู้คนทั่วไปนะคะเห็นเราบ่อยๆแล้วก็มีเกิดความเชื่อถือไว้ใจศรัทธากับตัวเรานะคะนี่ก็คือการสร้างแบรนด์ระยะยาวนี่คือการทำธุรกิจออนไลน์นะคะธุรกิจออนไลน์ที่ครูนอร่ามาสอนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นลักษณะแบบว่าเฮ้ยเปิดเพจมายิง ad ยิง ad ไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่มันเป็นอะไรที่ยั่งยืนกว่านั้นนั่นคือการทำ personal branding ของเรานะคะคือการมีตัวตนของเราบนโลกออนไลน์นะคะ ดังนั้นค่ะสิ่งแรกนะความเชื่อแรกเลยนั่นก็คือส่วนใหญ่มันจะคิดว่าฉันจะต้องเก่งก่อนนะคะหรือไม่ก็ไปดูคนอื่นอะดูครูคนโน้นครูคนนี้เฮ้ยคนนี้เก่งฉันไม่เก่งเท่าเขาฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่เก่งเท่าเขาฉันทำไม่ได้หรอกเขาเก่งกว่าฉันแต่แท้ที่จริงแล้วอะ เราอาจจะมีความรู้เท่ากันเลยนะคะไม่ได้เก่งกว่ากันนะคะไม่ได้เก่งกว่ากันการทำออนไลน์น่ะเวลาเรามาสอนใช่ไหม เราก็ต้องสอนในสิ่งที่เรามีความรู้ความเชี่ยวชาญในสิ่งสิ่งนั้นนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าฉันต้องแบบว่า ลึก expert สุดยอดในทางทางนั้นนะคะยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นอะไรล่ะอ่าอย่างครูนอร่าเนี่ยทำธุรกิจประกันชีวิตใช่ไหมคะก็ออกมาสอนให้ความรู้เกี่ยวกับประกันชีวิตนะคะไม่ได้หมายความว่าครูนอร่าเนี่ยจะเก่งครอบจักรวาลเกี่ยวเกี่ยวกับประกันในทุกๆเรื่องเพราะว่าเวลาครูนอร่าออกคลิปมาคลิปหนึ่งนั่นคือครูนอร่าเนี่ยไปศึกษาเรียนมา ทบทวนดูข้อมูลต่างๆให้มันให้มันครบ ดูข้อมูลให้มันถูกต้องแล้วเราก็นำเสนอ ความรู้นะคะปล่อยความรู้นั้นออกมาเป็นคลิปของเรานั่นคือครูนอร่าไปรวบรวมข้อมูลมาแล้วแล้วก็เอามาถ่ายทอดเป็นเรื่องๆไป เป็นเรื่องๆไป นะคะ ครูนอร่าก็ อาจจะเติบโตไปพร้อมๆกับเพื่อนๆด้วยซ้ำนะคะบางคนอาจจะเก่งกว่านะคะแต่ครูนอร่าเอามาถ่ายทอดได้ไงครูนอร่าเอาออกมาในช่อง ในเพจของครูในช่องทาง TikTok ของครูนะคะนั่นก็เลย คนอื่นอาจจะดูว่าครูนอร่าเก่งแต่ครูนอร่าจะบอกว่าเราอาจจะเก่งเท่ากันนะคะหรือบางคนอาจจะเก่งกว่าครูนอร่าอีกมากมายค่ะเพียงแต่ว่าไม่ได้ออกกล้องค่ะนะคะดังนั้นมั่นใจไปเลยนะคะในความรู้ที่เพื่อนๆมีนะคะในสิ่งที่เพื่อนๆมีอ่ะมันติดตัวมาอยู่แล้วอย่างใครใครจบอะไรมาใครเรียนเรื่องอะไรมาหรือว่าใครเป็นอะไรมาอย่างครูนอร่าเนาะอดีตนะคะก็เป็นพยาบาลวิชาชีพมาเนาะก็จะมีความรู้นะคะเกี่ยวกับสุขภาพซึ่งความรู้เนี่ยถ้ามันอยู่ในตัวครูนอร่าคนเดียวนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะคะทางช่อง TikTok นะคะสวัสดีค่ะทาง TikTok เดี๋ยวครูนอร่าขอสอนกันนะ <laughs> ครูนอร่าขอสอนกันนะคะโอเค อ่ะ เดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาจอยกันใหม่ได้คือในทาง TikTok เนี่ยเขาจะมีแทรกนิดนึงนะเขาจะมีแบบว่าให้คนเข้ามาเชิญร่วมร่วมกันไลฟ์กับเราเนาะแต่ว่าตอนนี้ครูนอร่าแบบสอนจริงจังอยู่ <laughs> เดี๋ยวขอโฟกัสเรื่องนี้ให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวอาจจะมา ไลฟ์ในในช่องทาง TikTok นะคะแยกอีกทางอีกต่างหากเนาะอืม นั่นคือสิ่งแรกเนี่ยเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่เก่งนะคะแล้วเวลาเราไปดูคนอื่นเราคิดว่าคนอื่นเขาเก่งกว่าจริงๆแล้วอะเราอาจจะเก่งเท่ากันนะคะหรือเพื่อนๆอาจจะเก่งกว่าก็ได้ดังนั้นมั่นใจในสิ่งในความรู้ที่เรามีอะบางคนนะคะดูถูกความรู้ของตัวเอง บางคนดูถูกความรู้ที่ตัวเองมีนะคะเช่นนะคะบางคนนะอาจจะอ่ะเป็น มีความมีทักษะในการเป็นช่างในการซ่อมต่างๆนะคะแล้วก็อาจจะมองว่าเฮ้ยแค่ซ่อมเรื่องนี้ใครๆก็น่ารู้ใครๆเขาก็คงรู้กันแต่ครูนอร่าจะบอกเลยว่าไอ้สิ่งที่เพื่อนๆคิดอยู่ว่าเฮ้ยเรื่องนี้ใครๆก็น่าจะรู้แต่จริงๆแล้วมันมีอีกหลายคนมากที่ไม่รู้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นครูนอร่าเองก็ไม่รู้เลยนะคะเกี่ยวกับการซ่อมอะไรต่างๆนะคะไม่รู้นะคะดังนั้นถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะมีความรู้ความสามารถนะคะเออเราแบบว่าชอบทางด้านนี้หรือว่าเรื่องพวกนี้แก้ไขได้เป็นประจำหรือว่าเป็นอะไรที่แบบมีคนอื่นมาถามเราบ่อยๆนะสิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆสามารถออกมาให้ความรู้นะคะสามารถหยิบมานะคะเป็นองค์ความรู้ที่เราสามารถเอามาถ่ายทอดในการทำออนไลน์ของเราได้นะคะในการทำเพจในการทำคลิปในการทำไลฟ์เนี่ยมีหลายคนมากๆเลยอย่างช่างม่อนนะช่างม่อนช่างม่อนคอมแอร์เนาะเขาก็สอนเกี่ยวกับการซ่อมมอเตอร์ไซค์นะคะนั่นก็คือความรู้ที่เขามีนะคะมันเป็นอาชีพที่เขาทำและเขารู้เลยว่าอาการแบบนี้เป็นยังไงอาการแบบนี้จะซ่อมยังไงเขาก็เอาออกมาทำคลิปเอาออกมาทำไลฟ์นะคะซึ่งเห็นไหมว่าเรื่องเล็กๆบางทีอะมันเป็น เรื่องที่แบบว่าเฮ้ยคนอื่นเขาไม่รู้นะคะอ่ะคนอื่นเขาไม่รู้ดังนั้นค่ะอย่าดูถูกความรู้ของตัวเองที่มีนะคะงัดความรู้ตัวเองที่มีออกมาถ่ายทอดนะคะเป็นการสร้าง personal branding ของเราเป็นการทำธุรกิจออนไลน์ของเรานั่นเองธุรกิจออนไลน์ของเรานะคะมันจะแบบว่าไปได้แบบราบรื่นแล้วก็แบบเจริญรุ่งเรืองเติบโตขึ้นเรื่อยๆนั่นก็คือมันต้อง เป็นตัวของเรานั่นเองค่ะเป็นเราเอาออกมาถ่ายทอดความรู้นั่นเองนะคะสิ่งแรกนะคะความเชื่อผิดๆนี้อย่าเชื่อนะคะอย่าเชื่อว่าเราจะต้องเก่งก่อนนะคะ อย่าเชื่อว่าเราจะต้องเก่งก่อนนะคะจงเห็น ความสามารถของเรานะคะมองให้เห็นความสามารถของเราที่เรามีนะคะแล้วออกมาถ่ายทอดแค่นี้ค่ะอันนี้คือสิ่งแรกนะคะคือความเชื่อแรกนะคะที่จะต้องกำจัดออกไปนะคะแล้วจะทำให้เพื่อนๆนะคะสามารถกล้าและก็มั่นใจในการออกกล้องในการทำไลฟ์ในการทำคลิปในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะข้อแรกนะคะข้อแรกผ่านไปแล้วนะคะอ่ะ ใครไม่รู้นะคะต้องรู้ต้องรู้ให้ได้นะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำออนไลน์เนี่ย คือ เป็นการพลาดโอกาส ดีๆโอกาสใหญ่มากๆเลยนะคะอันนี้การทำออนไลน์ เพราะอีกหน่อยเราไม่รู้นะว่าช่องทางต่างๆเนี่ยเขาจะเริ่มเก็บเงินเราหรือยังนะคะเพราะว่าตอนนี้มันฟรีอยู่นะคะฟรีอยู่ทุกช่องทางนะคะดังนั้นเริ่มทำเนาะอ่ะต่อไปไปข้อที่สองกันนะคะข้อที่สองเลยนะคะ คือมักจะคิดว่า อ่าคือคำนี้เลยนะคะ คือคำว่า คิดว่าคุณภาพจะต้องมาก่อน คิดว่าคุณภาพจะต้องมาก่อนคือยังไงเดี๋ยวครูนอร่าจะขยายความให้นะคะ ไม่ใช่หมายความว่าเฮ้ยเราแบบว่าเอาสินค้าห่วยๆมาออกเงี้ยไม่ใช่นะ คือคิดว่าแบบนี้ที่เขาติดกันนั่นก็คือว่า คิดว่าเวลาเราจะทำไลฟ์หรือจะเราจะทำคลิปทีนึงอ่ะมันจะต้องแบบ perfect สมบูรณ์แบบ เรียบเนียนหาไร้ที่ตินะคะต้องมีอะไรที่แบบว่า perfect ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพเป็นเสียงนะครูนอร่าจะบอกว่านะคะ คุณภาพเนี่ย จะไม่มาเลย ถ้าหาก ปริมาณมันไม่ได้ค่ะ นะคะโลกออนไลน์เป็นแบบนี้นะคะบางคนนะคิดว่าเฮ้ยฉันออกมาทำครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะต้องเจ๋ง มันจะต้องแบบโดนเลยครูนอร่าจะบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้เลยในการทำครั้งแรกนะไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือทำไลฟ์ไม่มีทางเลยเพราะครั้งแรกคุณอ่ะจะพูดไม่รู้เรื่องนะคะ จะมองกล้องไม่ถูกนะคะอ่าจะบรรยายติดติดขัดขัดนะคะคือการอะไรที่มันเป็นครั้งแรกนะหรือว่าต้นๆเนี่ยมันจะยังไม่ดีอยู่แล้วนะคะดังนั้นค่ะให้ทำให้มากนะคะปริมาณมาก่อนนะคะทำให้มากที่สุดนะคะพอเราทำมากๆเราทำบ่อยๆนะคะยกตัวอย่างอย่างนี้สมมุติเราทอดไข่เจียวนะคะหรือไข่ดาวก็ได้เนี่ยทอดครั้งแรกเนี่ย มันก็ยังไม่ได้อย่างที่เราคิดเอาไว้นะอย่างเช่นสมมติเราไปดูว่าวิธีการเนี่ยเขาทำแบบนี้มาแล้วเราก็ลองทำดูครั้งแรกอะแม้ขนาดว่าเราไปดูมาแล้วนะเราก็ยังทำไม่ได้อย่างเขาแล้วเราก็ต้องฝึกทำอีก ทำบ่อยๆทำเรื่อยๆแล้วมันก็จะเป็นแล้วมันก็จะเก่งขึ้นแล้วมันจะคล่องขึ้นนะคะแล้วคุณภาพก็จะมาค่ะสมมติว่าครูนอร่าอยากได้ไข่เจียวแบบฟูๆแบบว่าไม่อมน้ำมันเลยนะคะมีวิธียังไงครูนอร่าก็ต้องทำ ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกนะคะยกตัวอย่างอย่างหนึ่งนะครูนอร่านะเป็นเจ้าของแบรนด์ขนมสแน็คฟิตฟิตนะเป็นขนมเพื่อสุขภาพ ตอนแรกเนี่ยที่คิดค้นทำเนี่ย คือทำแล้วอ่ะมันก็เราชิมแล้วมันก็ยังไม่ได้เราก็ต้องทำอีกนะคะทำบ่อยๆทำเยอะๆ ปั้นเรื่อยๆกว่าจะออกขายได้เนี่ย <laughs> กว่าจะออกขายได้เนี่ยก็คือกินไปเยอะมากแล้วนะคะแล้วครูนอร่าก็รู้ว่าทุกธุรกิจนะทุกคนนะก็เป็นแบบนี้เหมือนกันคือเราจะต้องมีการทำทำซ้ำๆทำแล้วก็พัฒนาขึ้นทำแล้วก็พัฒนาสูตรขึ้นปรับปรุงขึ้นอาขาดอันนู้นหน่อยทำอันนี้หน่อยแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆพัฒนาเพิ่มขึ้นดังนั้นนะคุณภาพมันจะยังไม่มาแน่นอนค่ะถ้าหากว่าปริมาณยังไม่ได้ ยกอีกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นนะทาง TikTok นะทางคลิปช่อง TikTok นั่นเองนะคะ คลิปแต่ละคลิปที่เราปล่อยออกมาเราไม่รู้หรอกว่าคลิปไหนมันจะโดนคลิปไหนมันจะไวรัลนะคะไม่รู้หรอกไม่มีทางรู้นะคะไม่มีทางรู้เว้นแต่ว่าเราจะทำเยอะๆทำบ่อยๆลงบ่อยๆลงทุกวันนะคะทำเรื่อยๆนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะทำให้มันมีปริมาณมากนะคะพอมีปริมาณมากคุณภาพก็จะเริ่มมาแล้วบางคลิปนะคะมันก็จะเป็นไวรัลไปโดยอัตโนมัตินะคะเราไม่ คาดการณ์ไม่ได้เลยจริงๆนะคะเหมือนกันเหมือนกันนะคะทางทางช่องทางเพจ Facebook เหมือนกันค่ะคลิปอะที่เราทำใช่ไหม ถึงแม้เราจะตั้งใจทำดีในคลิปแรกเลยนะแต่คุณไม่มีคลิปที่สองไม่มีคลิปที่สามไม่มีคลิปที่สี่ไม่มีคลิปต่อๆไปอ่ะคือทำเสร็จแค่คลิปสองคลิปแล้วคุณหยุดเนี่ย คือมันจะไม่เกิดใดๆแล้ว นะคะดังนั้นคุณไม่ต้องหวังว่าคลิปแรกมันจะปังมันจะโดนคุณจะไปแบบทุ่มพลังให้กับการทำคลิปแรกหรือในการทำไลฟ์แรกแล้วแบบ มันจะสูญเสียพลังงานมากนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นอ่ะเวลาเราตัดต่อคลิปเนาะแต่ละคลิปที่แบบอ่ะเราไม่ได้ใช้ TikTok นะสมมุติว่าเราใช้เป็นแบบอ่าตัดต่อในมือถือเช่นใน KineMaster อย่างนี้เนาะ เวลาจะตัดต่อแต่ละคลิปเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการพูดมันก็ต้องใช้เวลา พูดเสร็จนะคะอาจจะอัดครูนอร่าเองเนี่ยตอนสมัยที่ครูนอร่าเริ่มอัดคลิปแรกๆคือใช้เวลาอัดนานมากนะคะพูดแล้วพูดใหม่พูดแล้วพูดใหม่พูดแล้วพูดใหม่นะคะ แล้วพอพูดเสร็จกว่าเราจะเลือกได้คลิปที่แบบน่าจะดีที่สุดแล้วต้องมาตัดอีกนะคะตัดเสร็จแล้วต้องมาใส่เสียงอีกคือมาทำเราพยายามทำให้มันแบบ perfect นะคะมันต้องดีที่สุดนะคะแล้วเราก็รู้สึกเหนื่อย <laughs> แล้วเราก็รู้สึกเหนื่อยนะคะอืมดังนั้นให้เราทำอะไรที่แบบง่ายๆไปก่อนใครที่ตัดต่อยังไม่เป็นนะคะตัดต่อยังไม่เก่งให้ไลฟ์ก่อนเลยค่ะเพราะว่าไลฟ์ง่ายกว่า ไลฟ์ง่ายกว่า นะคะเพราะว่า มันไม่ต้องถูกจำกัดด้วยอะไรต่างๆไลฟ์นี่คือพูดได้เลยนะคะแล้วมันเป็นการฝึกพูดของเรานะคะดังนั้นไลฟ์ต้นๆเนี่ยคุณภาพจะยังไม่มีอยู่แล้วนะคะเราค่อยๆฝึกทำบ่อยๆนะทำบ่อยๆทำเรื่อยๆพอปริมาณเกิดมากนะคะคุณภาพมันก็จะตามมานั่นเองค่ะ นะคะอันนี้คือโลกออนไลน์เนี่ยอย่าไปโฟกัสว่าคุณภาพฉันต้องเลิศเลอ perfect นะคะในทุกๆคลิปของฉันมันต้องเลิศเลอ perfect เนี่ยให้ค่อยๆทำนะคะในทุกๆไลฟ์ต้อง perfect ก็ไม่ใช่นะคะให้ค่อยๆทำค่อยๆฝึกตัวเองไปนะคะปริมาณมาก่อนคุณภาพเสมอนะคะ ปริมาณมาก่อนคุณภาพเสมอนะคะจำคำนี้เอาไว้เลยนะคะอืมอย่างนี้เราจะได้ไม่เครียดนะไม่เครียดไม่เครียดกันนะคะทำแบบสบายๆนะคะเพราะว่าเทคนิคนะคะไอสิ่งที่สามนะความคิดอย่างที่สามนะคะที่ครูนอร่ากำลังจะบอกเนี่ยนะคะนั่นก็คือ อย่างที่สามนะที่ทำให้เราแบบว่า มีความเชื่อที่ผิดผิดๆเกี่ยวกับการทำออนไลน์นะอืม เอาสวัสดีค่ะครูแอม ครูแอมสวัสดีค่ะ ไปข้อที่สามแล้วค่ะครูแอม <laughs> ขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจน่ารักมากๆเลยนะคะ <laughs> อ่ะข้อที่สามนะคะนั่นก็คือ คุณคิดว่าการทำออนไลน์นั้นเป็นเรื่อง ซีเรียส เป็นเรื่องจริงจังเป็นเรื่องเป็นงานนะคะ ครูนอร่าจะบอกเลยว่า key สำคัญในการทำออนไลน์นะคะในการทำออนไลน์นั่นก็คือ คุณจะต้องสนุกกับมันค่ะ คุณต้องสนุกคุณต้องมีความสุขกับมันนะคะถ้าคุณคิดว่ามันเป็นงานเนี่ย มันจะไม่ work เลยนะคะ อีกหนึ่งตัวช่วยที่สามารถทำให้เพื่อนๆนะทำออนไลน์ได้อย่างมีความสุขนะคะมีความสนุกนะคะนั่นก็คือการใช้ TikTok นั่นเองนะคะในการทำคลิปนะคะ มันจะทำให้เพื่อนๆอ่ะ happy นะคะแล้วเราก็บอกว่าทำได้แบบมีความสุขมากขึ้นนะคะถ้าเมื่อไหร่เพื่อนๆคิดว่าการทำออนไลน์เนี่ยมันเป็นงานที่ฉันจะต้องทำนะคะเพื่อนๆก็จะ มีความเครียดนะคะพอมีความเครียดแล้วมันจะนึกคอนเทนต์อะไรไม่ออกเลยนะคะเวลาครูนอร่าเนี่ยจะทำคลิปออกมาเนี่ย ก็พอครูนอร่าเนี่ยอัดคลิปใน TikTok เนาะแล้วก็เอามาลงในเพจนะคะทีนี้เวลาใน TikTok นะเวลาเราเห็นอะไรแล้วว่าเฮ้ยเอฟเฟกต์นี้เออชอบสนุกดีเออเอฟเฟกต์นี้น่ารักเอ๊ะพอเห็นเอฟเฟกต์นี้แล้วเราจะทำอะไรได้บ้างนะมันก็จะมีไอเดียออกมาว่าโอ้ถ้าแบบนี้ฉันจะทำแบบนี้นะอย่างสังเกตดูนะคะในเพจของครูนอร่าก็จะมีทั้งแบบว่า เล่นบ้างนะคะเมื่อก่อนก็ครูนอร่าก็จะเป็นลักษณะพูดอย่างเดียวใช่ไหมทีนี้ก็เริ่มรู้สึกเบื่อตัวเองแล้วไงว่าเอ้ยนั่งพูดอย่างเดียวเปลี่ยนอย่างอื่นบ้างดีกว่านะคะก็ลองเปลี่ยนเวอร์ชันตัวเองบ้างดังนั้นก็คือ key ของมันคือทำให้มันสนุกนะห้ามน่าเบื่อนะคะถ้าเมื่อไหร่ตัวเองยังรู้สึกน่าเบื่อเดี๋ยวคนอื่นเขาก็รู้สึกน่าเบื่อกับเราเหมือนกันนะคะดังนั้นก็เปลี่ยนตัวเองค่ะว่าเออทำอะไรที่มันสนุกสนุกทำอะไรที่มันไม่น่าเบื่อนะคะอย่างคลิปครูนอร่าก็จะมี หลายแบบละอ่ะแบบเป็นเล่นละครบ้างนะคะแบบลิปซิงค์บ้างแบบอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบ มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกไม่น่าเบื่อนะซึ่งใน TikTok เนี่ยมันช่วยเราได้เยอะนะคะที่จะทำให้เราแบบว่า create ไอเดียอะไรออกมาต่างๆได้มากนะคะเพราะการทำออนไลน์นั่นคือการเหมือนวิ่งมาราธอนอะระยะยาวนะคะทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกสนุกกับมันไม่งั้นแล้วคุณจะทำมันไม่รอด นะไม่งั้นคุณจะทำมันไม่รอดนะคะต้องให้ความรู้สึกสนุกมีความสุขที่ได้ทำเครื่องมือไหนที่ช่วยคุณในการทำให้การทำออนไลน์ของคุณนั้นสนุกใช้เลยค่ะนะตอนนี้นะ ไอ จี มันก็มี Reel ด้วยเนาะ Reels ก็จะคล้ายๆกับ TikTok นะคะก็ไปลองเล่นกันนะคะหรือว่าอย่างครูนอร่าเนี่ยก็เอาคลิปใน TikTok นะแล้วก็ไปใส่ใน Reel นะคะแล้วก็ไปตัดเพราะว่าใน Reel เนี่ยมันจะได้แค่สามสิบวิเนาะ ดังนั้นก็คืออ่ะมันคล้ายๆกับ TikTok แต่ว่ามันสั้นกว่าหน่อยก็ซอยคลิปเป็นสองอันแล้วก็ใส่ไปในช่อง Reel ไปเลยนะคะอย่างนี้ก็ทำได้นะคะเป็นการทุ่นแรงของเรานะคะช่องทางไหนใหม่ๆนะคะรีบทำนะคะไปจับจองทุกช่องทางนะคะทำอะไรให้มันสนุกมีความสุขนะคะ ถ้าคุณวิ่งมาราธอนแล้วคุณไม่รู้สึกมีความสุขที่ได้วิ่งอ่ะคุณจะวิ่งไปถึงเส้นชัยยังไง <laughs> การทำออนไลน์ก็เหมือนกันค่ะมันคือการวิ่งมาราธอนระยะยาวนั่นเองคิดไว้เลยว่าการทำธุรกิจออนไลน์มันคือธุรกิจ พันล้านของตัวเองเลย นะคะมันคือธุรกิจพันล้านของตัวเองเลยนะคะดังนั้นเราต้องมีความสม่ำเสมอในการทำแต่อย่าคิดว่ามันเป็นงานให้คิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกจังฉันมีความสุขจังที่ได้ออกมาทำนะโอ้ยมีความสุขมากคลิปนี้นะคะคนอื่นไม่มีใครดูไม่เป็นไรเราดูแล้วเรามีความสุขเองก็ได้นะคะก็ได้เห็นไหมอ่ะโอ้ยทาง TikTok นะคะสวัสดีค่ะคุณนันนันดายศนะคะคุณนราคุณนราอ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้ขออภัยนะคะคุณณัฐพงศ์สวัสดีนะคะ คุณนราใกล้จบแล้วอะ <laughs> ทาง TikTok นะคะอ่ะ อ่ะทีนี้นะคะครูนอร่าสรุปนะคะสามความเชื่อผิดๆนะที่ทำให้คุณสร้างธุรกิจออนไลน์ เดี๋ยวนะสามความเชื่อผิดๆนะคะเกี่ยวกับการสร้างธุรกิจ ออนไลน์นะคะนั่นคือสิ่งแรกนะคะคือคุณคิดว่า คุณจะต้องเก่งหรือเชี่ยวชาญก่อนโลกออนไลน์ไม่ใช่แบบนั้นนะคะโลกออนไลน์ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คุณนำความรู้ที่คุณมีนะคะเอาออกมาถ่ายทอดนะคะมันเป็นสิ่งที่ตัวคุณมีคุณอย่าดูถูกตนเองนะคะจงมองเห็นคุณค่าของตนเองแล้วนำคุณค่านั้นเอามา เผยแพร่นะคะเอามาแบ่งปันให้คนอื่นนะคะอันนี้คือข้อแรกนะคะข้อที่สองนะคะนั่นก็คือ มักจะเชื่อว่าต้องมีคุณภาพสูงนะคะเช่นคลิปต้อง perfect ต้องสวย ต้องดีหมดทุกอย่างครบทุกอย่างนะคะ มันเลยทำให้ไม่สามารถทำได้ต่อเนื่องเพราะคุณติดความคิดว่ามันจะต้องคุณภาพดีเพราะว่าโลกออนไลน์นั้นปริมาณสำคัญที่สุดยิ่งทำมากคุณภาพคุณจะพัฒนาขึ้นได้มากนะคะและข้อสุดท้ายนะคะข้อที่สามนะคะนั่นก็คือ อ่าอย่าคิดว่ามันเป็นงานนะให้คิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกนะคะเพราะว่าถ้าคุณรู้สึกซีเรียสขึ้นมาเนี่ยคุณจะไม่สามารถ วิ่งวนโลกออนไลน์ได้อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะคะปรับความคิดใหม่นะความเชื่อผิดๆเราทิ้งไปนะคะทีนี้เราก็มาเริ่มใหม่ได้แล้วนะคะครูนอร่ามั่นใจว่าไลฟ์นี้นะจะได้ช่วยเหลือเพื่อนๆหลายๆคนนะที่มีความคิดอะไรแบบติดตรงนี้อยู่นะคะก็จะช่วยปลดล็อกให้ได้นะคะถ้ามีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดแชร์แบ่งปันกันไปนะคะอ่าแล้วเจอกันใหม่นะพรุ่งนี้ครูนอร่าก็จะมาไลฟ์สอนเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและประกันนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะว่าจะเป็นหัวข้ออะไรนะคะก็ส่งเข้านอนคืนนี้ค่ะ Good night ฝันดีทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะและถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้ครูนอร่าด้วยนะจ๊ะอ่าบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย